และนี่นะคะเป็นลายที่บรรจงคัดเลือกสรรมาให้สำหรับเอเลยโอ้ยเห็นแล้วชอบมากเลยอ่ะ เมื่อ MOMOKO ร่วมกับครูปานจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้นะคะ กล่องนี้เป็นกล่องพิเศษที่ MOMOKO นะคะ แล้วก็ครูปานเนี่ยร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องนี้นะคะอุ้ยน่ารักมากเลย ครูปานกับ MOMOKO และที่สำคัญค่ะ เมื่อเรารักอะไรแล้วไม่ต้องมีเหตุผล เพราะถ้าเรามีแต่เหตุผลเต็มไปหมด เราจะมีพื้นที่ให้ความรักได้อย่างไร วันนี้นะคะ โอ้ย ปลื้มปิ่มมากเลยอะ กล่องนี้เป็นกล่องที่ครูปานนะคะ ตั้งใจคัดสรรแล้วก็บรรจงเลือกมาแล้วก็ส่งมาให้เอนะคะ เอยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห และนี่นะคะ ครูปานบอกว่าเป็นลายที่บรรจงคัดเลือกสรรมาให้สำหรับเอเลยโอ้ยเห็นแล้วชอบมากเลยอะ แล้วตอนที่ครูปานเลือกนะคะ เขาก็บอกอีกด้วยว่าที่ตั้งใจเลือกลายนี้มาให้เพราะว่าเป็นลายที่สดใส แล้วก็เป็นลายที่ colorful เห็นแล้วนึกถึงเรา มันทำอะไรได้บ้างนะคะกับผ้านี้ดูนะคะ ที่ครูปานบรรจงวาดขึ้นมา แล้วจริงๆแล้วอะค่ะ เอเองก็เป็นแฟนตัวยงของครูปานด้วยนะ แหมอยากจะให้ดูจริงๆ ในมือถือเนี่ยวอลเปเปอร์นะคะ ก็ยังเป็นรูปที่ครูปานวาดเลย นี่ มาได้เก๋ๆในแบบนี้นะคะ ดูแล้วไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันนี้ ผูกเก๋ไก่งานดีได้ในแบบนี้อีกด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ MOMOKO Design by ครูปาน รับรองค่ะ ที่บ้านของเรานะคะ ก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แจกันต่างๆ ก็จะมีสีสันที่สวยงามและที่สำคัญนี่เลยค่ะ ถือกันเก๋ๆแบบนี้เลย ไปก่อนนะคะ สินเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan